สวัสดีค่ะ เหมือนพลัดตกหลังควายมาโดนต่อไม้ มาได้ยินคำพูดของอายบอกว่าเลิกกัน พอปานถือคนตอกซิวตอกใจเจ็บจนสถานทุ่มเทกับอายมานานเหลือแต่ความว่างเปล่า กลายมาเป็นแฟนเก่าเพียงชั่วข้ามคืนป่าน้ำตาบนเสียงสะอื้นนั่งกอดความเหงา ย้อนบุญของน้องบ่พอ จึงพบกับความปวดร้าวหลีกทางให้อายกับเขาน้องสิใส่เกียร์ถอย เอาช่วยกันร้องหน่อยจ้า น้ำตา สุดยอดให้อายกับเขา รักกันผูกพันพันหอ จะขอใช้คำว่า เยียวยาแม้ใจตัวเอง ค่ะ เหมือนพลัดตกหลังควายมาโดนต่อไม้ ยังโชคดีที่ไม่ถึงตายแต่ใจ พี่ก็มีป้ายไฟแช็กด้วยค่ะอยากขอร้องอายได้บอกอย่าควงเขามาเย้ยกัน สงสารคนใจพิการจากรากความเจ็บจนตาย คนหัวใจพิการเสียงดังๆหน่อยแล้ว โอ้น่ารักมากๆค่ะ ขอบคุณป้ายไฟจากแก๊งโบเบของเราด้วยนะคะ ถ่ายข้างหลังด้วยนะคะ พี่คมพี่กิฟพี่โทมี่ด้วยเด้อ เอาดังๆอีกสักรอบหนึ่งนะจ๊ะ น้ำตาที่ไหลย้อยไม่นานก็คงเหือดหายแต่ใจ ที่หักอายไม่มีวันลืมได้ ลง ให้อ กับเขา รักกันผูกพันมันคง จะขอใช้คำว่า ปลอบเยียวยาแผลใจ ตัวเอง เหมือนพลัดตกหลังควายมาโดนต่อไม้ ยังโชคดีที่ไม่ถึงตายแต่ใจ พิการ อยากขอร้องอายได้บ่ อย่าควงเขามาเย้ยกัน สงสารคนใจพิการ จะกระอักความเจ็บจนตาย สงสารคนใจพิการ จะกระอักความเจ็บจน ตาย ขอบคุณค่ะ คนอีสานอยู่ใส่เสียงดังๆเลยมั้งค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนอื่นนุช วิลาวัลย์ อาร์ สยามกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทีวี4มุมเมืองนะคะมื้อนี้คอนเสิร์ตใหญ่ของเฮานะคะ พอกับศิลปินหลายคนค่ะมื้อนี้นุช วิลาวัลย์ดีใจหลายขอบคุณสำหรับสบายดีทีวีนะคะที่ให้โอกาสนุช วิลาวัลย์ อาร์ สยามมาพอพี่พอน้องเป็นจังไหนนุช วิลาวัลย์ตัวจริงงามบ่คะ ปาดคันบอกจังสี่เหรียญหอตีซีกับว่าเมยค่ะ <laughs> ผ่านไปสำหรับซิงเกิลที่พ่อแม่พี่น้องให้การต้อนรับเป็นอย่างดีอะไรคะเดี๋ยวสู้กันอยู่สองคนนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แอดคนเฉียงเหนือด้วยนะคะ เอ้า คนอีสานผู้ใดอยู่ขอนแก่นเขาบอกว่าคนขอนแก่นหน้าตาดีเสียงหน่อยเร็ว คนขอนแก่นที่เขาบอกว่าหน้าตาดีแล้ว แต่ยังสู่จังหวัดนี้ว่าได้ศรีสะเกษอยู่สาย ก็สิว่าจังสันบ้านนุช วิลาวัลย์เองจ้า หน้าตาดีกันสุภูสุคนทักทายทุกท่านเลยนะคะผ่านไปสำหรับหัวใจพิการไม่เป็นการเสียเวลาผลงานเพลงก่อนล่ำไม่ล่าสุดอยู่ในอัลบั้มหมอลำตลาดแตกขอเสียงกรี๊ดดังๆสำหรับคนหมดเวลาบาดเจ็บนะจ้า ละทน บ่ไหวละได้อาย แนวใจ หลายใจ ต่อ ความสุขบ่เคยพอ ความเจ็บพอแห่งเติมมา เสียบ่ขอสักษาออกใจนะ ลบคำตัว เมื่อนี้ขอถอนตัว เมื่อเวลา บาดเจ็บ แล้ว เอามือมามือมา เฮ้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 มา พอแล้วพอที่คำว่าเสียใจ ประโยชน์อะไรเมื่อเขาไม่ซื่อสัตย์กับเรา มีแต่จะช้ำแต่เจ็บเพราะคนอย่างเขา ทางเดียวคือเอาหัวใจของเรากลับมาเลิกเห็นคุณค่าของคนเชื่อใจบ่ได้ เจ้าชู้ออนไลน์เราไปไม่น่าคบหา จีบสาวไปเรื่อยนัดเจอยามน้องหลับตา เมื่อถึงวาระจำยอมจำต้อง ถอดใจ เจ็บได้อายมันเจ็บในในพ่อปานไฟอังเจ็บได้อายจนฟังในใจน้องเลยอกอังแทงข้างหลังสองมือมาดังสักคำน้องข้างลายคนใจร้ายไรมองเป็นสามีวิชากวนใจเศร้าเบื่อพอละเด้อคำว่าทำอายสลบมาละเองความจำพอละขออย่าเลยขอรอรออยากพูด บ่อยากรอลุ้นว่าคุณจะหยุดตอนไหน เรื่องความหลายใจของอายมันเกินอัตรา ทำดีแค่ไหนทำไปบ่มีคุณค่า หอบใจกลับมาเลิกคบหาพ่อคนหลายใจ เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอยแฟนๆสบายดีทีวี4มุมเมืองไม่รู้จักนุช วิลาวัลย์ อาร์ สยามบัดพ่อถือเขาลากไปใต้ต้นมะขามอันนุช วิลาวัลย์ อาร์ สยามฝากถามผู้สาวในว่าโอเคปะโอเคปะโอเคปะ บ่ไหวเลยยังเป็นคนแพ้ยังเขามาแค่บ่เกินน้อยเห็นค่ามันปัญญาที่ดึงคืนใจได้สุดท้ายอายบ่ซาก็ถึงเวลาที่น้องต้องจบใจติดลบเพราะเชื่อคำอายพอเมื่อทำใจบ่ไหวแล้ว ยันเจ็บจนตายพอลา แล้ว เอาเสียงอยู่ไหนเสียง เฮ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ